เอาละครับ วันนี้เราจะมาแกะกล่อง vivo V60 กันนะครับ ซึ่งกล่องที่เขาให้มาเนี่ยใหญ่มากสีม่วงสดใสเลยนะ เขามากับคาแรคเตอร์จากทาง Pop Mart ครับ น้อง Zsiga นั่นเองนะครับ แต่จริงๆแล้วอันนี้ไม่ใช่กล่องที่เป็นกล่องขายทั่วไปครับ กล่องที่ขายทั่วไปยังคงเป็นแบบนี้นะ vivo V60 นะครับ ธรรมดาธรรมดาแบบนี้แหละ แต่ถ้าเกิดอยากได้กล่องใหญ่แบบนี้ที่มีกล่องจุ่มมาให้ข้างในเนี่ยนะครับ ก็ร่วมสนุกกับทางแฟนเพจเขาได้ ตอนนี้จะถามว่าอยากให้แกะเครื่องก่อน หรือว่าอยากให้แกะกล่องจุ่มก่อน ถ้าตามการ์ดเชิญที่เขาส่งแนบมาด้วยนะครับ vivo V60 เนี่ยจะ launch ในประเทศไทยในวันที่ 27 นี้ก็รอติดตามตัวราคาเปิดตัวอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยโอ้ขออนุญาตแกะตัวเครื่องก่อนละกัน เพราะว่าเครื่องก็เป็นสีม่วงสวยไม่แพ้กันนะ กล่องนี้นะครับมาดูตั้งแต่แรกแล้วว่าเป็นสีที่โอ๊ตอยากจับมากที่สุดในครั้งนี้นะครับก็คือสี purple หรือว่าสีม่วงนั่นเองเห็นไหมโอ้โหจำได้ไหมว่า V50 จะออกแนวแดงนะ รอบนี้ก็จะเปลี่ยนเฉดออกมาให้เป็นแบบม่วงๆนะครับ เนี่ยสวยมากเลยอะ่ะ ว้าวนะคือสีด้านหลังก็จะเป็นม่วงๆก่ำๆหน่อย แล้วก็มาดูกล้องโอมองว่า พอจัดเรียงมาแบบนี้เป็นแคปซูลแบบนี้ดีสวยแล้วก็ไม่รก แน่นอนนะครับ vivo ยัง co กับ ZEISS อยู่แล้วก็ใส่เลนส์ ZEISS เข้ามาในตัวมือถือ V Series ข้างๆกัน Oura Ring หรือว่า Flash LED เป็นแบบวงกลมเนี่ยก็ยังคงมีมาให้ สีที่วางจำหน่ายเนี่ยจะมีด้วยกัน 3 สีนะครับ สีนี้ชื่อสีว่า Berry Purple และอีกสีหนึ่งที่เป็นสีใหม่ก็คือ Summer Blue ซึ่งทั้ง 2 สีนั้นเนี่ยวัสดุฝาหลังจะเป็นกระจก ส่วนสีเรียบๆอย่างตัวสี Mist Grey หรือว่าสีเทาเนี่ยนะครับวัสดุจะเป็นพลาสติกก็จะมีความแตกต่างกัน set up เครื่องแบบเร็วๆแล้วนะครับ จะบอกว่าข้างในเนี่ยพอเปิดเข้ามาสี wallpaper background ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวเครื่องนะครับ ส่วนสีดำนะครับหรือว่าสีเทาเนี่ย Mist Grey จะเป็นสีออกเหลืองๆนะเห็นไหมเขาก็จะมีธีมที่ไม่เหมือนกันหรอก ซึ่งข้างในเราก็ไป set up ได้อยู่ดีแล้วนะครับ ถ้าสังเกตเนี่ยขอบหน้าจอกับขอบเครื่องก็จะ slope เข้าหากัน คือจอจะมีความโค้งนะครับ แต่โค้งน้อยมากนะ โอ๊ตมองว่าไม่เป็นอุปสรรคกับการใช้งานสักเท่าไหร่ การติดฟิล์มน่าจะไม่ยาก ตัวเครื่องเนี่ยทำมาบางมากนะครับสำหรับสี Berry Purple แล้วก็ Summer Blue เนี่ยบาง 7.65 มิลลิเมตรแต่ว่าตัว Mist Grey ก็จะบางลงไปอีกนะ แค่ 7.53 มิลลิเมตรกล้องหน้ามากับดีไซน์แบบเจาะรูนะครับ ถ้าอิงตามสเปคนะ กล้องหน้าความละเอียด 50 ล้านพิกเซล กล้องหลังก็ 50 ล้าน 2 เลนส์แล้วก็อีก 1 เลนส์ ultra wide เนี่ย 8 ล้านพิกเซล ก็ถือว่าให้สเปคมาค่อนข้างจัดเต็มเรื่องกล้องเหมือนเดิม ส่วนอื่นนะด้านบนก็จะมีตัวลำโพงไมค์แล้วก็ IR Blaster หรือว่า Infrared นะครับในการเปิดปิดรีโมทแบบอุปกรณ์ภายในบ้านนะครับ ด้านขวาเครื่องก็จะมีปุ่มทั้งหมดก็คือปุ่ม power แล้วก็ปุ่มปรับเสียงนะ ด้านล่างลำโพงนะครับพอร์ต Type C แล้วก็ถาดซิมนะถาดซิมตัวนี้ก็สามารถใส่ได้2ซิม แต่ไม่สามารถเพิ่มหน่วยความจำภายนอกได้แล้ว ส่วนอุปกรณ์ภายในกล่องนะครับเขาก็ให้เคสมาแน่นอนอยู่แล้วแหละ ซึ่งเคสเนี่ยต้องบอกงี้ฮะซื้อสีไหนจะได้เคสสีนั้น อย่างตัวนี้เอง Berry Purple ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวเครื่องนะครับเนี่ยนะครับพอเทียบกันก็เฉดก็จะอ่อนกว่าเล็กน้อยแต่อยู่ในโทนเดียวกัน มีโลโก้ตำแหน่งเดียวกันเป๊ะเลยนะครับพอสวมใส่แล้วเนี่ยก็จะเว้นตัวกล้องแฟลชแล้วก็ตัวเลนส์ทั้งหมดเนี่ยเรียบร้อย ขณะที่ด้านหน้านะครับก็เคสพอใส่แล้วก็พอดิบพอดีกับขอบเครื่องโดยที่ไม่ดันฟิล์มนะครับ เครื่องเนี่ยพอแกะกล่องออกมาแล้วเขาจะติดฟิล์มมาให้อยู่แล้วนะ เคสก็พอดีแล้วก็ฟิตนะฮะไม่หลวมจนเกินไป อื่นๆนะครับก็จะมีคู่มือการใช้งานนะครับ แล้วก็นี่อะแดปเตอร์ใหญ่มากนะครับ เพราะตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็น vivo Flash Charge นะครับรองรับ 90 วัตต์ max สายชาร์จนะครับ แต่น่าเสียดายตรงที่ว่าเป็น A to C แต่ด้วยความที่เขาให้ชาร์จไวมารู้สึกว่ามันก็ทดแทนกันได้นะ และสุดท้ายครับเข็มแกะถาดซิมนะ ไม่มีไม่ได้นะครับ จะไปหายืมวุ่นวายนะ ตอนซื้อเครื่องใหม่ๆอ่ะเขาก็ต้องมีให้อยู่แล้ว แน่นอนนะครับสำหรับ vivo V Series ที่โอสัมผัสมาตั้งแต่ 30 40 50 จนมาถึง 60 เนี่ยเขาเลือกใช้ชิประดับกลางๆ เพราะเขาเป็นมือถือ mid range นะครับ ที่ผ่านมา V40 มา V50 เขาใช้ชิปตัวเดียวกันนะครับ กับ Snapdragon 7 Gen 3 และปีนี้เขาอัปเกรดขึ้นมาแล้วนะครับ เป็น Snapdragon 7 Gen 4 ซึ่งปัจจุบันมากยิ่งขึ้น แน่นอนประสิทธิภาพเขาก็ดีมากยิ่งขึ้นตามไปด้วยในเรื่องของการถ่ายรูปที่เขาเน้นมานะครับ อย่างตรงนี้เองนะครับมากับคอนเซปต์นะครับ Serve Shot Pro ให้คนสวยแน่นอน ฟิลเตอร์ ZEISS ยังคงมีฟิลเตอร์ฟิล์มมีมาให้นะครับ และยังมี AI เสริมมาด้วย ซึ่งต่างๆ เหล่านี้เองชิปเนี่ยแหละ จะเป็นส่วนช่วยให้การถ่ายรูปต่างๆ และรวมถึง AI เนี่ยทำงานร่วมกันได้ดีได้เร็วมากยิ่งขึ้นความ smooth ความลื่นไหลในการใช้งานกล้องเป็นยังไง อันดับแรกเข้ามาจะเห็นระยะเลนส์ก่อนนะ มี 0.6 1 2 30 นะครับ การซูมการเปลี่ยนระยะเลนส์เนี่ยก็ทำได้smooth โอเคเลยทีเดียวนะครับ ด้านข้างจะเห็นรูปเหมือนแบบฟิล์มนะครับ ก็เป็นการ set up แต่ถ้าเกิดไม่ชอบเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนจริตได้นะครับ ก็จะเป็น texture ก็ได้ texture ก็จะเป็นการเน้นรายละเอียดหน่อยนะ หรือว่าจะเป็นแนวของ ZEISS นะครับ ก็จะเป็นโทนแบบจืดๆ ลงมานิดนึงนะครับ เป็นสไตล์ของเขาแหละนะ แล้วแต่คนชอบ แต่ที่เป็นไฮไลท์ก็คือโหมด stage หรือโหมดเวทีนะครับ เป็นโหมดเสริมเข้ามา เขาบอกว่าสามารถนำไปถ่ายคอนเสิร์ตได้ แต่ว่าเป็นในลักษณะของภาพนิ่งนะ ไม่ใช่ภาพเคลื่อนไหวเหมือนรุ่นพี่ที่เคยมีมาในซีรีส์อื่น ๆ ของแบรนด์นะครับ การถ่ายภาพของโหมด stage เนี่ย ก็เห็นไหมมันจะมีการเร่งการปรับนะครับ ให้ตัวแบบเนี่ยมีความชัด แต่ข้างหลังก็มีความเบลอ ส่วนงานวิดีโอเนี่ยกล้องหน้ากล้องหลังได้ 4K ทั้งคู่ เดี๋ยวเราค่อยไปลองกันใน full review ครับ แล้วมาถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยกับกล่องนี้ว่าถ้าเกิดเราซื้อ vivo V60 ไปเนี่ย ถ้าเราได้box set นี้มาข้างในจะมีอะไรบ้างนะครับ และนี่คือหน้าตาด้านในนะครับ อันดับแรกจะได้ตัวการ์ดก่อนเขาจะเป็น Exclusive Collaboration Gift Set เห็นไหมมันไม่ได้ได้ทุกคนนะครับ และด้านหลังก็จะมีการประกอบกล่องให้เป็น step ขึ้นมาในการวางโชว์ด้วยก็จะมี2 step 2 ชั้นสวย ต่อมา นี่เห็นไหม ได้เป็นบล็อกเลยยกบล็อก โอ๊ยไม่ต้องไปต่อที่Pop Mart แล้ว ยกบล็อก 12 ตัวมี 1 Secret และ Secret โอ๊ตอยากได้มากๆ โอ๊ตไม่รู้จะได้หรือเปล่า เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ ตัวนี้คือตัว charm ที่เป็นที่ห้อยโทรศัพท์นะครับ แถมมาด้วยเป็น box set นี่ยังมีตัวประกอบด้วยนะ เอาไว้ปักนู่นปักนี่แต่งในตัวกล่องนั่นแหละทำให้กล่องเนี่ยดูมีลูกเล่นมากยิ่งขึ้น อันนี้เป็นอะคริลิกนะ เป็นแข็งๆเลย ยังมีอีกกล่องด้านล่าง นี่โอ้กล่องทำสวยเลยเนี่ยลาย ดูดีดูน่ารักมากเลย อ่ะกล่องแรกก่อนละกัน อันนี้นะฮะ เป็น vivo Exclusive Phone Case เป็นเคสโทรศัพท์ ที่มีจิบินะครับ สามารถ นี่ด้านหลังสามารถเลื่อนหมุดต่างๆ ปรับได้ แล้วก็เป็นเคสนุ่มนิ่ม ด้านล่างสติกเกอร์ก่อนละกัน อันนี้จะเป็นสติกเกอร์แบบสติกเกอร์นูนนะ เอาไว้แปะ ตู้เย็นแปะแล็ปท็อปอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่เรา แล้วก็สุดท้ายนะฮะ ตรงนี้เป็นกระเป๋า cross body นะครับ1ใบเอาไว้ใส่ของนู่นนี่ไปเที่ยวได้สาย ก็มีความยาวประมาณ1สะพาย cross body อ่ะได้เลย1ใบ พอประกอบเสร็จนะครับ จะได้บล็อกแบบนี้เป็น step 2 step นะ แล้วก็เคสก็จะมีลักษณะแบบนี้ charm ก็เป็นแบบนี้ครับ ห้อยมือได้ไปเที่ยวนะครับ เดี๋ยวเรามา แกะกล่องจุ่มกันดีกว่า เป็นสิ่งที่เราอยากทำมาก อยากแกะกล่องจุ่มบน YouTube มานานแล้วนะครับ วันนี้เป็นโอกาสดีมา นี่นะครับ เป็นความฝันที่โอ๊ตอยากทำมามากเลยนะครับ ก็คือการเหมากล่องสุ่มเป็นแบบยกบล็อก โอ๊ตไม่เคยยกบล็อกไง ปกติก็จะจุ่มแบบทีละ2จุ่ม3จุ่มเป็นหลักนะ ไม่เคยยกบล็อกแบบนี้ ครั้งนี้ก็ จึ้งมากเลย ถ้าเกิดชิงได้ต้องบอกว่าบล็อกเนี้ย 4,500 4,600 ได้นะครับ เพราะว่ามัน บล็อกหนึ่งเลย 12 ตัว นี่ด้านข้างนะครับ ก็จะมี character ทั้งหมด 12 ตัวนะครับ แล้วก็จะมีตัว Secret Secret โอ๊ตแอบเห็นละ จะเป็นน้องดอกทานตะวัน ซึ่งตัวที่เราชอบสุดจะเป็นตัวนี้นะครับ เป็นตัวน้องมอส แบบว่าจะมีตัวหญ้าเกาะที่ตามตัว ไม่รู้จะได้หรือเปล่า อุ้ยเหมือนเปิดร้านกล่องจุ่มเลยอ่ะ ดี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  วิธีการแกะให้กล่องไม่ช้ำ เทคนิคนะครับ ให้ปัดด้านล่างกล่องนะ จะได้แกะออกมาง่ายๆ อุ้ย เห็นแล้ว เห็น แวบๆแล้ว ได้ตัวนี้นะครับ น้อง Zsiga Take It Slow หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ แกะเลยแล้วกัน โอ้เอานี่ก่อนแล้วกัน ตัวซองเนี่ยก็จะเป็นเหมือนการวาดแบบ ด้วยดินสอนะ แล้วก็พื้นผิวจะเป็นด้านๆหน่อยนะครับ ตามสไตล์นะครับ น้อง Zsiga จะมีมือที่เป็นหนาม มีเท้าที่เป็นหมาของเขา อันนี้เขาเป็นหมาของเขา แล้วก็น้องจะเป็นเด็กผู้หญิงนะครับ หน้าม้าเต๋อๆหน่อย มันมีฐานมาด้านในมีมินเนี่ยนมาให้ด้วย มีฐานตั้งมา ประกอบให้ดี นี่ จบ คอลเลกชันนี้คุณก็จะได้เคส charm และกล่องจุ่มไป ถ้าเกิดคุณร่วมสนุกกับทางเพจของ vivo นะครับวันนี้เรียกว่าเป็นการแกะกล่องที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแล้วที่โอเคยแกะมาของมือถือ เพราะว่ามันมี box set ให้เราเล่นเต็มไปหมดเลยสำหรับ vivo V60 นะครับ ถ้าเกิดอยากรู้รีวิวแบบ full review ก็สามารถติดตามได้ที่ช่องนี้แหละ CyberBIZ นะครับ เดี๋ยวจะทำ full review ให้เร็วๆนี้อย่างแน่นอน ถ้าเกิดคลิปนี้ถูกใจนะครับเรียกน้ำย่อยแบบอยากซื้อมากๆแล้วนะครับ ก็กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยกดติดตามด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวไปแกะกล่องจุ่มก่อน บ๊ายบาย